การป้อนมุมนะครับ กด เอ เอ็น จี จะแสดงค่ามุมดิ่งและมุมราบนะครับ จากนั้นให้กด อาร์ เอส ที เลขแปดนะครับ กดค้างสามวิ จะทำการเซตศูนย์นะครับ จากนั้นกด แอล อาร์ ส่วนใหญ่จะใช้ L นะครับ เพราะว่าเราจะได้เปิดไปหน้าขวาครับ กด Enter ค้างหนึ่งวินะครับ เคอร์เซอร์จะขึ้นนะครับ จากนั้นให้ป้อนมุมเช่น ห้าสิบสาม องศาก็ใส่จุดไปนะครับ หนึ่งเก้า ลิปดา ใส่จุดนะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ฟิลิปดา กด Enter ครับ กล้องจะสั่งให้เราหมุนมุมกล้องไปตามที่เรากำหนดนะครับ จากนั้นให้ทำการหมุนหลังจากที่เราได้มุมราบเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ามุมตรงนี้จะเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ ให้ทำการล็อกแกนราบ พอล็อกเสร็จแล้วทำการล่อระยะนะครับ กด สอง เอ็น ดี กด เอส โอ ตรงเลขสองนะครับ กด Enter ก่อนหนึ่งครั้งครับทำการป้อนระยะที่จะล่อนะครับ เช่น หนึ่งสี่จุดเจ็ดศูนย์ ป้อนไป เจ็ดศูนย์ สิบสี่เมตร เจ็ดสิบเซนครับ จากนั้นเราก็กด Enter ไป เสร็จแล้วทำการยิงระยะนะครับนี่นะครับ ก็จะให้ถอยไปหนึ่งมิล อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ ครับ การส่องพิกัดด้วยกล้องนะครับ ขั้นแรกเราก็จะทำการหมุนแกนราบไปทิศเหนือก่อนนะครับ จากนั้นให้กด อาร์ เอส ที เพื่อทำการเซตศูนย์นะครับ กดค้างสามวิเพื่อขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการกด เอ็กซ์ วาย แซด ครับ แล้วก็กด Enter ครับ ตรง เอช ที ตรงนี้นะครับ คือความสูงของเป้าจะใส่ค่าสมมุติหรือว่าค่าจริงก็ได้นะครับ ถ้าเราใส่ค่าจริงเนี่ย เราจะได้ค่าระดับไปด้วย แต่ถ้าเราใส่ค่าสมมุติก็ ค่าระดับก็ไม่ต้องใช้นะครับ อันนี้ผมจะใส่ค่าสมมุติไปนะครับ หนึ่งจุดห้าแปด ก็คือหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนนะครับ จากนั้นก็กด Enter ครับ ค่า เอช ไอ คือความสูงของกล้องนะครับ เราจะใส่ค่าจริงหรือว่าค่าสมมุติก็ได้ครับ ตอนนี้ผมใส่ค่าสมมุติไปก่อนนะครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วกด Enter ไปครับ เอ็กซ์ บี เอ็กซ์ บี ก็คือค่าพิกัดนะครับ ค่าพิกัดสมมุติของกล้องครับ แกน X ครับ ผมจะใส่ หนึ่งพัน นะครับ จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด Enter ไปครับ ต่อไปนะครับ วาย บี ก็คือค่าพิกัดของแกน Y ครับ ผมจะใส่ หนึ่งพัน เช่นกันนะครับ จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วกด Enter ไปครับ แซด บี ก็คือค่าระดับน้ำทะเลปานกลางของตัวกล้องนะครับ เราก็สามารถใส่ค่าสมมุติไปได้เช่นกันนะครับ ผมจะก็ใส่ สิบ ครับ หนึ่งศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด Enter ไปครับ จากนั้นให้ทำการหมุนแกนราบไปยังธงหลังนะครับ หลังจากเราหมุนได้ตรงเป้าแล้วนะครับ เราจะทำการล็อกแกนราบและแกนดิ่งครับ จากนั้นเราก็กดยิงระยะกด เอ็ม เอส อาร์ ครับ ตรงเลขหนึ่งครับ ครับ และนี่ก็คือระยะจากกล้องไปยังธงหลังนะครับ หนึ่งสี่จุดเจ็ดสองแปด ครับ แล้วเราก็กด เอ็กซ์ วาย แซด ไปครับ นี่นะครับก็จะขึ้นค่าพิกัดแกน X และแกน Y ครับ เราก็นำค่าพิกัดนี้มาจดลงในกระดาษนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ค่าพิกัดธงหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการหมุนไปยังธงหน้าครับ ไปในจุดที่ต้องการส่องครับ หลังจากที่เราทำการหมุนกล้องมายังธงหน้าแล้วนะครับ เราก็จะทำการล็อกแกนราบและแกนดิ่งนะครับ จากนั้นให้กด เอ็ม เอส อาร์ ครับ เพื่อทำการยิงระยะครับ ตรงเลขหนึ่ง ระยะที่ได้นะครับก็จะเป็น หนึ่งสามจุดแปดสองสี่ ครับ แล้วก็ทำการจดไว้นะครับ แปดสองสี่ จากนั้นให้กด เอ็กซ์ วาย แซด ครับ นี่นะครับก็จะขึ้นค่าพิกัดแกน x และแกน y ครับ จากนั้นให้เราทำการจดค่าไปครับ x หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าจุดหกสองสอง y หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าจุดเก้าสองหก ครับ แล้วถ้าเราจะทำการส่องจุดต่อไปนะครับ เราก็จะหมุนกล้องไปและทำการกด เอ็ม เอส อาร์ แล้วกด เอ็กซ์ วาย แซด เหมือนเดิมครับ แล้วทำการจดค่าไว้ครับ ครับ ต่อไปเป็นการวัดระยะข้ามอุปสรรคนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่มีสิ่งกีดขวางหรือไม่สามารถวัดระหว่างแนวสองแนวได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการเล็งไปยังจุดแรกครับ จากนั้นล็อกแกนราบและแกนดิ่งครับ ต่อไปก็กด อาร์ ดี เอ็ม นะครับ ตรงนี้จะขึ้นเมนูอยู่สองเมนูนะครับ Continuous กับ Radial ครับ ให้กดเลขหนึ่งครับ Continuous จากนั้นเราก็จะกด เอ็ม เอส อาร์ หรือว่า ที อาร์ เค นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นระยะจากกล้องไปยังจุดหมายปลายทางนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ระยะจุดแรกแล้วนะครับ เราจะทำการหมุนกล้องไปยังจุดที่สองครับ เสร็จแล้วทำการล็อกแกนราบและแกนดิ่งครับ จากนั้นกด เอ็ม เอส อาร์ ครับ ตรงเบอร์หนึ่งครับ นี่นะครับก็จะขึ้นระยะจากกล้องไปยังจุดที่สองครับ จากนั้นกล้องจะขึ้นระยะระหว่างจุดสองจุดครับ คือช่อง อาร์ เอช ดี ครับ ระยะจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองในขณะนี้ หนึ่งสี่จุดสี่แปดเจ็ด นะครับ เราได้ระยะจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองนะครับ เราก็จะทำการจดค่าระยะไปครับ จากนั้นให้ทำการกด เอ็ม เอส อาร์ ครับ นี่นะครับเป็นการเซตศูนย์จากจุดที่สองไปยังจุดต่อไป จุดต่อไปเราก็ทำการหมุนกล้องไป จากนั้นกด เอ็ม เอส อาร์ ครับ ระยะมันก็จะขึ้นระยะจากกล้องไปยังจุดที่สามและระยะจากจุดที่สองไปยังจุดที่สามนะครับ ต่อไปเป็นการหาความสูงครับ การหาความสูงจะใช้ในการหาความสูงต่างๆของอาคารหรือว่าสถานที่ต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะวัดได้ ข้อแม้ก็คือโคนต้องอยู่ในแนวดิ่งกับสิ่งที่ต้องการวัดครับ ขั้นแรกให้เราทำการเล็งกล้องไปยังโพลก่อนนะครับ ต่อไปให้กดยิงระยะครับ เอ็ม เอส อาร์ เลขหนึ่งครับนี่นะครับก็จะขึ้นระยะจากกล้องไปยังโพลก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่สามสอง ครับ จากนั้นกด สอง เอ็น ดี ครับ ต่อไปก็กด อาร์ อี เอ็ม เลขห้าครับ ต่อไปเราจะทำการกล้องไปยังความสูงที่ต้องการวัดนะครับครับ เราหมุนเสร็จแล้วเราจะทำการล็อกแกนดิ่งนะครับ จากนั้นค่าความสูงก็จะขึ้นใน วี เอช ครับ เป็น หกจุดสี่หนึ่งหก ครับ จะทำการบวกกับ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ เพราะว่าเราเซตโพลที่ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ ก็เป็น เจ็ดจุดเก้าหนึ่งหก นะครับ